ครัวแม่แก้วสวัสดีค่ะ ทำกินกับแม่แก้วกับเมนูข้าวหมูแดง วัตถุดิบและอัตราส่วนสามารถดูได้ใต้คลิปค่ะ ใส่ผงสามเกลอลงหม้อ ผงปรุงรส น้ำตาลโตนด ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว พริกไทยป่น น้ำมันงา ซีอิ๊วหวาน นมข้นจืด น้ำเปล่า สีผสมอาหารแดงส้ม คนส่วนผสมให้เข้ากัน สันในหมู หมักทิ้งไว้ในตู้เย็น1 คืน นำไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้เวลา 10 นาที แล้วนำออกมากลับด้าน แล้วนำไปอบต่ออีก 10 นาที นำกุนเชียงมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน ใช้เวลาอบประมาณ 5 นาที นำหมูกรอบมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อบประมาณ 15 นาที ขั้นตอนต่อไปทำน้ำราดหมูแดงค่ะ ตั้งไฟเทน้ำสะอาดลงหม้อ ใส่น้ำที่หมักหมูแดงลงไป ตามด้วยน้ำตาลโตนด ซอสหอยนางรม เต้าเจี้ยว ซีอิ๊วขาว ผงพะโล้ น้ำตาลทราย ซีอิ๊วหวาน เมื่อเดือดแล้วใส่แป้งมันฮ่องกงละลายน้ำลงไป น้ำข้นตามต้องการปิดไฟยกขึ้นจากเตา เทน้ำตาลทรายลงหม้อ น้ำส้มสายชู ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วดำ เกลือ น้ำสะอาด นำไปตั้งไฟ คนส่วนผสมให้เข้ากัน รอเดือด จากนั้นใส่พริกลงไป เดือดแล้วปิดไฟยกขึ้นจากเตา นำหมูแดง หมูกรอบ กุนเชียงมาหั่น เสร็จแล้วค่ะกับเมนูข้าวหมูแดง แล้วพบกันใหม่ในเมนูหน้า ทำกินกับแม่แก้ว สวัสดีค่ะ